วันนี้เราจะไปเที่ยวไหนกันคะทุกคน
ไม่รู้ถามโซเฟอร์เนอะ
โซเฟอร์ <laughs> วันนี้นะคะเราจะไปเที่ยว
โซเฟอร์พาไปใส่กันไปเบิร์ด
ทะเลที่ไหนนะ เดอะสกายนะคะ เดอะสกายแถวแถวไหนนะ จังหวัดอะไรนะ เรากำลังขึ้นทางด่วนนะคะ ทายก
ทางด่วน
ทางยก เอ้ยนาง
รวยค่ะ เรารวยค่ะ ท่านนายก นี่เราขึ้นทางด่วนค่ะท่านนายก เรารวย
เอ้ยน่ารักอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยน่ารักอ่ะ
กลายเป็นลุงสาวไปแล้ว
นั่งไหน
นั่งนี่
นั่งนี่นะคะ
นั่งนี่ไง ต้องตอบ
กินผักกระพงนึ่งมะนาวไหม
หน้าอยู่ไหนเนี่ย ไม่เห็นหน้าเห็นตาเลย
หอยเชลล์หอยเชลล์ผัดชา
หนาวเนี่ยหนาว เออจริง
ส่วนกัน ค่ะแล้วก็กับข้าววันนี้นะคะ ก็จะมี ปลาหมึก อะไรนะแกงกะหรี่ทะเลเนาะ แล้วก็มีผัดชาหอยเชลล์ผัดชา แล้วก็มียำไปแล้ว นี่นะคะ สดๆจากทะเล นี่ เป็นไงบ้างหวานไหมหวานไหม
อร่อยเนื้อแน่นมาก
เนื้อแน่นหวานไหม หวาน ไหนไหนกินอันนี้โชว์หน่อยกินอันนี้โชว์หน่อยเขาว่าหอยมันสดมากเพราะว่าเพิ่งขึ้นจากทะเล วิธีการกิน หอยเชลล์หอยไม่ใช่หอยเชลล์หอยอะไรหอยนางรมที่ถูกต้อง โอ๊ยตาย
อย่าง
กระทะดาดกระทะดาดค่ะแป๊บหนึ่งค่ะ แป๊บหนึ่งขอซูมก่อน วิธีการกินหอยนางรมที่ถูกต้อง เขาจะมีเครื่องปรุงนะคะ มีพริกเผา มีเทียมเจียว มีกระถินนะคะ อยากบอกว่ากระถินนี้ก็คือ อร่อยมาก บรรยากาศดีค่ะ มาตั้งแต่ยังไม่มีแดดจนตอนนี้แดดเลียแล้ว ค่ะเรากินเสร็จแล้วเราจะไปไหนกันต่อนะคะ
เที่ยว
ไปเที่ยวเหรอเที่ยวที่ไหนอ่ะ
ไปเดินย่อยอาหารนะคะ
ไปเดินย่อยอาหารใช่ไหมคะ
ใช่
แถวไหนเหรอคะ
จ้ะ
จัก
แล้วแต่โซเฟอร์จะพาไป
แล้วแต่โซเฟอร์จะพาไปนะคะ
บ่มีเงินนี่จักไปไสเนี่ยหาก็บ่เจอติ มันยามมีเงินจักไอ้จักน้องมอเตอร์ไซค์ติ ใส่เมาผมมา
นี่ The Sky Gallery นะคะ เราไปดูบรรยากาศกันค่ะ
ไป เลิศ สวยงามค่ะ
สวยมากเลยทุกคน ตากล้องระวัง safety ด้วยนะคะ <laughs> โอเค ตอนนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะ ที่ The Sky Gallery เราจะพาไปดูวิวตอนช่วงเย็นๆกันนี่พระอาทิตย์กำลังตกเลยเนี่ย ลองดูสิ สวยจังเลยค่ะทุกคน ก็ตอนนี้ก็ ที่นี่ก็พิกัด พัทยา ใช่พิกัดพัทยา เดี๋ยวเราจะพาไปชมริมทะเล เป็นไงนี่ โอ้โห โอ้โห พระอาทิตย์แบบกำลังแบบอันนี้มากเลยนะคะ ด้านล่างก็ไม่ธรรมดา ค่ะ แล้วตอนนี้เราก็รายงาน reporter นะคะ จาก The Sky Gallery นะคะ ที่พิกัดชลบุรีพัทยาค่ะ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็นนะคะพระอาทิตย์ตกดินแล้ว นี่นะคะ นี่ก็จะเป็นริมชายหาดนะคะ เพราะว่าข้างบนเป็นร้านคาเฟ่ อันนี้จะเป็นข้างล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะไปถ่ายบรรยากาศรอบๆกันนะคะ แต่ตอนนี้ดิฉันขอถ่ายรูปก่อน ทุ่งสวรรณา
ถ่ายรูปไหมคะ
อยู่ตรงนี้มุมนี้ มานี่มานี่มานี่
นี่ถ่ายวิดีโออยู่นะเนี่ย
เอาเหรอ นี่มาอยู่ตรงหัวมุมนี้จะได้ไม่ตกนี่ เออ
ได้ละลงมา โอ้
ค่ะ และนี่ก็เป็น 3 ที่นะคะที่พลอยไปเยือนมา ในวันนี้วันเดียวเลยนะคะ 3 ที่และนี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายแล้วนะคะที่พลอยไป ถือว่าเป็นบรรยากาศที่คุ้มค่าแก่การเปย์มากเลยนะคะ ในวันนี้นะคะ สนุกมากๆค่ะ พาครอบครัวไปเที่ยวนะคะ ไปพักผ่อนบ้างนะคะ ช่วงวันหยุดปีใหม่นี้ สนุกมากแต่ละที่สวยมากนะคะ 3 ที่ที่พลอยไปนี่ขอแนะนำเลยนะคะ และสุดท้ายนี้นะคะ ก่อนจบกันไป ถ้าใครชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ Ploy Yapa Story ด้วยนะคะ แล้วเจอกันค่ะ